สวัสดีค่ะ วันนี้มากับสายฝนเลยนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ วันที่เราถ่ายคลิปนะคะ ท้องฟ้ามืดมัวมนมากๆนะคะ นี่ก็ตกอยู่โปรยๆนะคะ น้องเหรียญทองก็มอมแมมเลยนะคะ ฝนตกทีไรนะคะ ทำให้พ่อควานเรานะคะ กวาดเก็บขยะน้องๆช้างนะคะ ยากๆนะคะ เด็กๆก็เล่นน้ำฝนที่ชายหลังคานะคะ ทำให้เก็บขยะนะคะ อ่า ยากหน่อยนะคะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงพ่อควาน
โอ้
สู้ๆ
ยอดครับสุดยอด
เหรียญทองสวัสดีครับ สวัสดีครับ กล้องก่อนลูก
สวัสดีครับนายลูกสวัสดีครับสวัสดีครับยอดผาลูกเสือลูกสวัสดีครับสวัสดีครับยังไงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเหรียญทองสวัสดีครับยกมองยกมองสูง
สวัสดีครับแล้วคนเก่งแล้ว
สวัสดีครับเสีย
<laughs> เนี่ย เหรียญทองสวัสดีครับ
เอ้ย
พ่อควานตอนนี้นะคะ ก็กำลังทำความสะอาดนะคะ บริเวณที่อยู่ของน้องนะคะ ให้สะอาดนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็ค่อนข้างจะเก็บกวาดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าชายหลังคาตรงนี้นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับตรงน้องอยู่นะคะ ก็เลยทำให้น้ำฝนนะคะ ไหลลงมาตรงที่น้องอยู่นะคะ ได้ดีหน่อยเป็นช่วงท้ายๆนะคะ เพราะว่าน้องเหรียญทองก็จะกินอาหารตรงนี้นะคะ นะคะ เป็นกำลังใจให้ควานอ้วนเราด้วยนะคะ ขยันขันแข็งมากๆนะคะ ดูแลน้องๆช้าง ไม่ให้อ่าสกปรกเลยนะคะ อาหารการกินก็ พร้อมนะคะ นู่นอยู่ที่สามล้อนะคะ
เที่ยวที่ห้าแล้ว
อ่า <laughs> ยังไงเจ้ามอมแมม
เที่ยวที่ห้าแล้ว
นู่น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 ถุงเงินเล่นลีลากันใหญ่เลยนะคะนู่น อันนั้นพ่อควานก็เก็บกวาดให้น้องถุงเงินแล้วนะคะ นี่ก็กำลังเก็บกวาดให้น้องเหรียญทองสุดหล่อของเรานะคะ มอมแมมใหญ่เลยนะคะ ก็ไปตัดหญ้าท่ามกลางสายฝนโปรยปลายเลยนะคะ พ่อควานไม่อยากให้น้องๆช้างอดนะคะ ไปคนเดียวนะคะ ไปกับสายฝนคนเดียวนี่ ไปสองรอบเลยนะคะ กลัวน้องๆช้างไม่อิ่มนะคะ นี่ก็ไปเล็มตัดมาสุดๆแล้วนะคะ <laughs> ดิวนะคะ ฝนโปรยไป เหรียญทองนะคะ แม่แม่ว่าน้องเหรียญทองมอมแมมไหมคะ ทำไมครึ่งตัวเหมือนสะอาด ครึ่งตัวเหมือนมอมแมมดูนะคะอ่ะเริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแกล้งพ่อควานแล้ว นะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เจ้าเล่ห์นะเราเนี่ย เจ้าเล่ห์นะเราเนี่ย มาสังเกตน้องเหรียญทองกันนะคะ ว่าเวลาพ่อควานนะคะทำความสะอาดให้นะคะ จะมีท่าที หยอกล้อกันยังไงนะคะ โอ้ยฝนมาเม็ดใหญ่แล้วนะคะ เมื่อกี้มาแบบโปรยปลายตอนนี้มาแบบ เม็ดใหญ่เลยนะคะ มาดูน้องถุงเงินนะคะ ดีใจใหญ่เลยได้ยินเสียงฝน <laughs> อาเจ้าเหรียญเจ้าเหรียญ อ่าไปเก็บไปแล้วพ่อควานน้องถุงเงินนู่น ทำขยะที่พ่อกวาดไว้ ฮะโอ้ไปได้น้ำมาแต่ไหนลูก โอ้โห โอ้โหนะคะฝนตกมา เม็ดอย่างใหญ่เลย โชคดีหน่อยนะคะมีหลังคาน้อยๆนะคะคอยให้น้องเหรียญทองเรานะคะ อ่าได้หลบฝนเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ช้างเด็กก็ตามวัยนะคะ ก็จะแอบซนนะคะไปเล่นน้ำฝน <laughs> โน่นโน่นมีการเอางวงนะคะดูดโคลนนะคะมาเป่าเล่นด้วยเมื่อกี้ก็เป่ามาโดนแม่ควานนะคะ <laughs> ดีใจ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 อะดีใจดีใจ ฝนตกแล้วทำให้หนูหนูไม่เครียดนะคะบรรยากาศดี เด็กๆกินอิ่มนอนหลับนอนสบายนะคะแต่พื้นที่นะคะค่อนข้างเฉอะแฉะนิดนึงนะคะ น้ำฝนไหลมา ว่าจะมาดูน้องเหรียญทองแกล้งควานอ้วนของเรานะคะตอนเก็บขยะ แต่วันนี้นะคะพ่อควานนะคะเก็บขยะทั้งวันนะคะ กินเสร็จปุ๊บเก็บปุ๊บกินเสร็จปุ๊บเก็บอื้อเก็บขยะนะคะก็เลยไม่ค่อยเยอะนะคะ จ๊ะเอ๋ จ้าดื้อ <laughs> ว่าไง ช่วงนี้ก็ ซนๆหน่อยนะคะ เป็นช่วงหน้าฝนเป็นช่วงที่เขาชอบเล่นโคลนนะคะ ไม่รู้ว่าน้องเหรียญทองจะทำเสาบ้านหักวันไหนนะคะ ช่วงนี้พลังงานของเขาเยอะมากๆนะคะ แรงแล้วก็ ตัวเขานะคะนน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 โอ้ ไม่ต้องมายิ้มแบบนี้เลยนะ หน้าตีมากๆเลยน้องเหรียญทอง แอบซนนะคะนน แอบซนจะไปทำเสาพัง ขนาดว่าเอา ลวดหนามแบบนี้นะคะมาใส่ไว้นะคะยังกั้นน้องเหรียญทองไม่อยู่เลยนะคะ ดูดูค่ะดูดูดู อ่ะเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้ว อารมณ์ดีเต้นแล้ว เหรียญอย่าทำเสาลูก แม่ยังไม่มีคะแนนมาซ่อมแซมให้นะแต่ทำพังไม่มีร่มอยู่นะ นะ นะ ดูนะคะ ดูนะคะ แม่แม่ดูนะคะ ดื้อแค่ไหนนะคะ ดูค่ะ ใช้เขี้ยวอันน้อยนิดนะคะ เพื่อที่จะมาทำ อ่า เสาของเรานะคะ นี่แม่ใบหยกเราก็ อยู่ท่ามกลางสายฝนนะคะ <laughs> พ่อควานก็ เอาหญ้าเอาอาหารนะคะ ไปให้ ทานนะคะ ท่ามกลางสายฝนกันเลยนะคะ ชุ่มฉ่ำนะ ยืนโยกแบบ สบายใจนะคะ อากาศเย็นสบายกับอาหารอร่อยอร่อยนะคะ แม่ใบหยกชอบชอบนะ คุณแม่ คุณแม่คนสวยนะคะ ตั้งท้องได้สิบสามเดือนแล้วนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แม่พังใบหยกเราด้วยนะคะ อีกไม่นานเกินรอนะคะ แม่แม่ค่ะ พี่ๆทุกท่านที่รับชมนะคะ มาร่วมเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามแม่ใบหยกเราด้วยนะคะ เป็นคุณแม่มือใหม่นะคะ ตอนนี้กำลังนะคะ กินเยอะเลยทีเดียวนะคะ เพื่อที่จะนำอาหารนะคะ ไปเลี้ยง น้องในท้องนะคะ แล้วก็บำรุงน้ำนมนะคะ อยากให้นะคะ แม่ใบหยกคลอดน้องออกมานะคะ แม่ใบหยกจะได้มีน้ำนมเยอะๆนะคะ ให้น้องได้ทานนะคะ น้องจะได้แข็งแรงนะคะ สมบูรณ์นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ใบหยกเราด้วยนะคะ คุณแม่ก็เริ่มกินเก่งมากๆนะคะ แต่เมื่อก่อนนะคะ แม่ใบหยกเราเป็นช้างที่ค่อนข้างกินอาหารเลือกหน่อยนะคะ ก็นิดๆหน่อยๆแม่ก็จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะคะ จะเลือกอาหารกินนะคะ แต่ชอบทานผลไม้นะคะ แต่พอมีน้องนะคะ มีน้องในท้องขึ้นมาหน่อยน้องในท้องก็ พากินนะคะ ก็เริ่มกินนะคะ เริ่มกินนั่นกินนี่นะคะ ได้เยอะกว่าเมื่อก่อนนะคะ แต่ที่ชอบชอบนะคะ แม่ใบหยกนะคะ ชอบทานผลไม้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะก็ได้มีการขายผลไม้ออนไลน์นะคะ ก็มีแม่แม่ใจดีนะคะ มาช่วยสนับสนุนเรานะคะ พอให้แม่ใบหยกได้บำรุงท้องบำรุงน้ำนมก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่เอ็นดูนะคะ แม่ใบหยกของเรากับน้องเหรียญทองของเรานะคะ ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดมาอีกแล้วนะคะ ดูนะคะ มืดมาอย่างอันนี้เลยนะคะ ยังไงก็แม่ควานนะคะ ก็จะขอตัวนะคะ ขอตัวนะคะ ปิดคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องพายเหรียญทองเราด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ใบหยกคุณแม่มือใหม่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ